น่ารักจัง
พี่ก็น่ารักเหมือนกันค่ะ
เสียงเราแปลกๆนะ
แต่พี่เป็นกระต่ายเหมือนหนูเลยหรือจริงๆแล้วพี่คือแม่ของหนูที่หนูกำลังตามหาอยู่อุ้มหนูไปเดินเล่นหน่อยได้ไหมเร็วๆ
ทำไม อย่าดูพี่อย่าดูพี่สิ
ไม่ได้ดุค่ะไว้หน่อยต่อจากนี้พี่คือแม่ของหนู
เราก็ต้องห้ามดื้อนะ
ได้เลยโว้ยพี่ทำเหี้ยกันอยู่แล้วคะ
ไม่ได้ทำส้นตีนอะไรเลยครับ
แล้วก็แล้วไป
เขาจะกลัวหนูหรือเปล่าน่ะ
เองคือใครวะ
เป็นกระต่าย
ทำไมตัวแค่เนี้ย
น้องยังเด็กน่ะน้องยังเด็กน่ะ
แต่พี่แก่นะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้กับแม่เราได้ไงวะเฮ้ยแม่ปล่อยหนูเลยหนูจะไปจัดการมัน ท้าทายเหรอไอ้กบได้กินปิ้งกบซะมั่ง
แมวชนะ
แมวบ้านไหนได้กระต่ายเฮ้ยคุณแม่ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อมินิครับ
ไม่เชื่อหรอกไหน ขอดูหน่อย โอ้ย คุณแม่มีแฟนหรือยัง
ไม่มีครับไม่มีครับ
โอเคงั้นเราเลิกเป็นแม่เป็นลูกกันเถอะเดี๋ยวเป็นผัวให้